อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มีโอกาสแล้วก็แนะนำนะคะ ว่าหมูปิ้งไก่ปิ้งที่ LAX-C Market เนี่ย จะมีแจ็คกี้หรือจาตุรงค์ไพโรจน์เขาเป็นนักร้องแล้วก็
ครับ
นักมือกีตาร์ชั้นหนึ่ง <laughs> ร้องเพลงเพื่อชีวิตค่ะ ถ้าใครมาซื้ออุดหนุนมากๆ เดี๋ยวเขาร้องให้ฟังเลย นะคะ หมูสวยมากไก่สวยมากค่ะ
อืม
นี่ก็แนะนำพี่แดงแนะนำนะคะ
ตอนนี้ต้องมาปิ้งไก่ปิ้งหมูแล้วฮะอยู่อเมริกา อยู่ที่เมืองไทย
<laughs> เป็นเจ้าของห้องซ้อม
เป็นเจ้าของห้องอัด
<laughs> ห้อง
<laughs> ฮะแวะมาชมได้ฮะที่ร้านขนมครกแม่ผิงนะครับที่ตลาดแล็กซีนะครับที่ไชน่าทาวน์นะครับผม
สวยมากค่ะ หมู หมูไก่ไส้กรอก
ครับ ราคากันเองครับผม อาจจะลดได้บ้างนิดหน่อย ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
แวะมาเยี่ยมพวกเรานะครับผม
แวะมาเยี่ยมนะคะ แล้วก็กดเข้ามาดู YouTube บ่อยๆค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บาย